หมากมันออกหมากเลย
อ๋อมันออกมาเวลาซื้อมาก็ซื้อแบบนี้นะบ่น่า
มันจะเป็นใน เขาใส่นั่นมาดิ ใส่ถุงดำนะ
อ๋อ
อันน้อยๆนะ แล้วก็ตอนมาใส่ถุงดำ
อ๋อพี่ตุ้มเพิ่นรับมาแต่ไสนะมน
ไอ้แถวปทุม ร้านประจำเพิ่น
อ๋อ อ๋อมันงามอ่ะ
โอ้
สวัสดีค่ะสวัสดีสุขุสุคนนะจ๊ะเนาะพี่น้องเมื่อนี้มาชม สวนอย่างนะฝรั่งเนาะ หน้าอย่างนะฝรั่งอีหยัง
หงเป่าสือ
หงเป่าสือ แล้วเก็บครั้งที่แล้วขายนะที่ไหนคุณนะ
โน่นสวนโน่น
อ๋ออันนี้ก็
โคกตรงนะ
หลายอยู่แนวนี้คือกัน
เออหลาย
อ๋อ สวัสดีจ้าสวัสดีคุณน้านะจ๊ะจ้า
สวัสดีครับ
อันนี้น้ำมุนนะจ๊ะเนาะคุณนะของมาดามเองนี่เพิ่นเฮ็ดสวนพี่น้องเพิ่นเฮ็ดโคกหนองนาเนาะจ้ะเนาะ
นะ นะ
นี่โอ้ยคักแท้ ไปคุณน้าพาเลาะ สิไปเลาะทางใดก่อนทางโฮมนี่
ต้องมีความ
อ๋อเดินสายน้ำเรียบร้อยเนาะคุณน้า
เดินสายน้ำ
แล้วมันหยอดแบบใดบัดนี้คุณน้าบ่ค่อยเบิ่งแหน่ข่อยก็ยังบ่ฮู้จักนี่นะ
เวลาเปิดน้ำเนี่ยมันจะพุ่งขึ้นนะ มาเจาะตามเนี่ยนะมันจะพุ่งขึ้น
อ๋อเจาะเหรอน้ำมุน
เออ
โอ้เจาะเป็นหูน้อยๆแนวนี้อันนี้นะ
เออ แมน
อันนี้ท่อสุดมันก็ใส่แนวนี้
อืม
ทายให้ฝรั่งเบิ่งก่อนนี่
เวลาเขาจะต่อเขาก็ต่อไหมแล้วก็มี
แล้วบัดนี้นะอันยังอันนี้นะ
ขี้แพะเอามาจากภูหน่อยเดี๋ยวที่
อ๋อขี้แพะเพิ่นเลี้ยงแพะพี่น้องเพิ่นเลี้ยงแพะอยู่ภูนะจ๊ะเนาะอ๋อก็เลยเอาขี้แพะใส่
เออ อืม
โอ
อันนี้ไอ้ถนนนั้นขาด
้ ย
ก็เลยบ่ได้เอาขี้แพะมา
เอาหน้าไปทางพุ่น อ๋อถนนขาด
เออทางเข้าสู่
ป้าดหงเป่าสือได้พี่น้องนี่นะ อ๋อพี่ตุ้มเพิ่นจะมีร้านประจำของเพิ่นอยู่
แถวปทุม
โอ้
นบัด
ดินก็สิสไตล์เดียวกันของข่อยแล้วนะบาท
อืม
ดินทราย
นี่ต้องดูตลอดเลยนี่มันออกเด็ดออก
อะอย่างอ๋อต้องเด็ดเหรอ
เด็ดให้ต้นมันใหญ่
อ๋อต้นมันยังน้อยเนาะพี่น้องเพิ่นจะเด็ดออกเนาะจ้ะเนาะนี่ในหน้านี่ นี่เพิ่นสิเด็ดถิ่มเนาะพี่น้องนี่
เด็ดออกทุกวันทุกวัน
นี่ อ๋ออันนี้เน้นปุ๋ยคอกมันบ่ เป็นหยังคือคูนดินขึ้นบาดนี่ อ๋อเพื่อหน้าฝน โอ้ โอ้โอ้เจาะเนาะนี่ ละ
อันนี้ต้องมีเวลาก็ต้องคูณแบบนั้นแหละคูณแบบนั้นเวลาเขาเปิดน้ำมันก็จะอยู่ทั้งบน
อ๋อ
ให้มันลาบเสมอกันให้น้ำมันอยู่
นี่ สวนนี่คือวางสายอันดินเรียบร้อยแล้วสายอันน้ำเรียบร้อยแล้ว คักไอหลีอันนี้นะ
นี่เผลอไปได้แล้วออกดอก
เน้นก็คือเน้นอันปุ๋ยอัน
ก็
คอกแมันบ่
เพราะว่าดินเขาบ่ดีดินเขามันเป็นดินพืช
อ๋อข่อยกระดินทรายนั่นนี่แหละ
เออมันเป็นดินเอามาถมนะ
โอ้แล้วต่อสามแยกเวลาต่อแบบนี้แมันบ่
เออมาดัดแปลงเอาเพราะว่าคันซื้อของมันมันแพงมันได้มาหมุนมาหยังเทื่อเป็นหัว
โอ
อัน้นี้เขาถอดได้นะบัตรใส่แบบถอดได้เขาจะต่อ
ใส่บาดาลเจ้าได้อยู่ใส่
นี่
อันนี้เอาในคลองก่อนพวกได้บาดาลอยู่หลังเฟือง
โอ้เอาในคลองก่อนอ่ะเดี๋ยวสิได้ไปทาย สิให้ได้ให้ฝรั่งเบิ้งนี่ <laughs> ของข่อยน่ะลากสายยางแต่ละมือน่ะเมื่อยเมื่อยนะ ของเพิ่นหลายคนเนาะเพิ่นยังไขเว้ย
หมากมันออกโอ้ตีนบัตรมัน
เขาใส่สายพีตัวน้อยก็ได้ตัวซ้ำนี่นะ
อ๋อสายน้อยก็ได้
นี่แหละมีอาจารย์สมบัตินี่แหละ
ค่ะอีเลียนี่นะ
นี่แหละเทรนเนอร์แล้ว
พื้นที่กี่ไร่นี่นะคุณนะ
2 ไร่บ่นบัตร กว่าๆเนาะ
เออ2 ไร่กว่า
อ๋อพื้นที่2 ไร่เนาะจ้ะเนาะ
อืม
แต่เพิ่นก็วางระบบสายน้ำเรียบร้อยเนาะจ้ะ
นบัตรวางแล้ว
เฮ้ยเมื่อคืนนี่ควายลักเข่าของคน
โอ้ควายลักเขา
ว่าหัว
เอาหน้าย่างก่อน
เออ
ควายทางไหนเดี๋ยวนี้ โอ้ยหงเป่าซื้อคากะลินี่นะ
โอ้ใบกระท่อม <laughs> เริ่มแตะใบกระท่อม
โอ้ยกระท่อม
แล้วก็
ตะไคร่ก็เต็มเนาะจ้ะเนาะ
ไอ้
มะพร้าว
ก็บังข้าวเลย
โอ้ โอ้ข้าง
มะนาว
ข้างๆนะเป็นมะพร้าวเนาะมะพร้าวมะนาว
เออ ข้างบนเป็นมัง
เดี๋ยวมาเรียนรู้เพิ่นจะพี่น้องสวนที่เพิ่นสำเร็จแล้วเนาะอันนี้ สวนไกลๆก็พวกของเพิ่นเนาะจ้ะเพิ่นสำเร็จเรียบร้อยแล้วแต่สวนตัวนี้นะเพิ่นกำลังลงใหม่เนาะจ้ะคุณน้าทำได้กี่เดือนแล้ววันนี้นะ
ลาวเนาะ
ตุลาเพิ่นว่าลงเดือนตุลาก็ประมาณ2 เดือนกว่าๆเนาะ
ว่า
เบิ่งมะพร้าวเพิ่นก็คักคืออย่างนี้บางนี่นะ ป๊าด สอนมะพร้าวเนาะน่ะ5 เมตรมันบ่ความห่าง
อืม 3 เมตรกว่า
เนี่ยมัก ว่า3 เมตรกว่าๆมักนาวเพิ่นก็ลงแล้ว ป๊า
ๆมะนาวก็ลงเออ
ด อันนี้หญ้าหยังคุณน้านี่นะซื้อมาปลูกมันบ่
เออ ฮะ
หญ้าหยัง
บ่แม่นบ่แม่น เออ ย่าอย่างว่านบัตรที่ให้ควายกินน่ะงัวกินน่ะ
หญ้าอิสราเอล
ก็ เนเปียเนเปีย
อ๋อเนเปียเนเปียอ๋อเนเปีย
มาตัดกูมือได้นี่
ไผ่ตัดหน่อย
เสียนตัดไปให้แพะ
อ๋อ
มาตัดไปให้แพะได้นี่เห็นนะ
โอ้เอาไปเลี้ยงแพะพี่น้องเบิ่งเนี่ย เพิ่นว่าลงเดือนตุลาเนาะจ้ะเนาะ
อืม
นี่ป๊าด เบิ่งบักอันพร้าวบักพร้าวข่อยเป็นเหลืองเหลืองคุณน่า
นี่
แต่ว่าน้ำน่ะมันพออีหลีข่อยยอมรับว่าน้ำพอ เพราะว่า เพราะว่า
อัน นี้เพิ่งลงได้ประมาณอาทิตย์กว่า
อ๋อลงได้อาทิตย์กว่าๆมะนาว
ๆเออ มะนาว
ไปเอาใส่มาตลาด
มะนาวของเพื่อนคุณน้าโยพุทธโย
โอ้คุณนายเพิ่นขนมาให้
แถวสมุทรสาคร
เออคุณนายเพิ่นขนมาให้เจ้าก็เป็นคนดูแล
เออ
โอ้เบิ่งเนี่ยอันนี้ลงทีหลังมันบ่น่าตัวนี้นะ
ไหน
มัก
ก็ลงพร้อมกันแต่ว่าไอ้ตัวนี้น่ะดินมันในนั้นดินมันบ่เก็บน้ำ
ดินมันแข็ง อ๋อดินมันบ่เก็บน้ำ
เดี๋ยวก็ต้อง คูนดินใหม่แล้วก็ใส่
ดินเหมือนกันนั่นแหละกันนะกับสวนคอยนะ
เออต้องใส่ไอ้นั่นใส่ขี้แพะ
อ๋อต้องใส่ขี้แพะพี่น้องเพิ่นบ่ได้ซื้อเนาะ <laughs> ขี้แพะเพิ่นก็บ่ได้ซื้อจ้ะเพิ่นมีเนาะของข่อยนั่นมะพร้าวกับมันเหลืองนะคุณนา
เออ
อันนี้คืออะไร
ไปไหน
อันตัวนี้น่ะ
อันนี้
อ๋อแยกจากปั๊มอ๋อแผงโซลาร์เซลล์
ต่อจาก โซลาร์เซลล์สายกับไอ้นั่นในจ่ายน้ำ
อ๋อใจน้ำโอ้เฮ็ดสามแยกแนวนี้
เออ
โอเคเดี๋ยวสิเอาไปให้
แล้วก็ไปแยกแล้วก็ไปแยกแต่ละที่แต่ละที่
ยังให้ พ่อใหญ่มาเบิ่งอ่ะนะสิเอาถ่ายไปให้เราพร้อมเสียลง YouTube ผมเด้อคุณน้าเด้อ
เออ
ขออนุญาตลง YouTube ด้วยอ๋อแผงโซลาร์เซลล์
เออ
สามแผง
เออ
อ๋อแล้วเอาน้ำโอ้สายน้ำนะนี่อยู่นี้
อันนี้หอยโข่งตัวหอยโข่งโซลาร์เซลล์
โอ้เป็นสายแนวนี้บ่คุณน้า
เออ
อ๋อต่อแนวนี้เลย
ต่อจะมีสายตัวนี้ นี่สายโซลาร์เซลล์เข้าเบเกอร์ต่อเข้าไอ้ตัวหอยโข่ง
อ๋อโอเคโอเค
เขารับแสงตัวนี้
เอาค่อยเข้าใจละบัดนี้ เพราะว่า กำลังหาปั๊มเหมือนกันนะคุณนะแต่ไม่รู้ว่าปั๊มแบบนี้มันใช้ได้
เออ อันนี้แหละเอมันจะมีใส่ก็เอ
อืม แมนแมนอ๋อนี่ไง
นี่เวลาเปิดจ้ะ
อ๋อมันสิมีมอเตอร์อ๋อโอเค อืม
หน้ามันจะพุ่งตลอด
อ๋อน้ำมันก็พุ่งพี่น้องมึงเนี่ย น้ำมันก็จะพุ่งนะจ๊ะเนาะ มันก็สิหดอัตโนมัติเลย
ตามที่เขาจ่อไว้ไหนเนี่ย
ฮะ
ลองตามที่เขาจ่อไว้
อ๋อ โอ้อยากได้แบบนี้เด้ มันสิได้เฮ็ดกับบัดนี้ละบัดนี้ <laughs> แต่ว่าน่าจะเอา
อืม
สายน้อยนะของข่อยนะถ้าจะเอานะ
อ่า
ลากสายยางเมื่อยเมื่อยไหม
นี่อยู่หัวนั่นน่ะ หัวที่เขาตัดน่ะมีอยู่
อืมนี่พี่น้อง ตรงนี้ค่ะนะ
อันนี้มันปรุง
อ๋อพอดีน้อยๆเลยไหม
อันนี้มันปลูกจากต้นมะพร้าวแน่
นี่ อ๋อต้นมะพร้าว
ต้นเหน่อันนี้แน่ต้นเหน่
มะนาว
มะนาวแน่เออ
อืมคักอะไรพี่น้อง น้ำนี่น่าน้ำอันนี้น้ำหยังนี่นะ
อันนี้น้ำฝน
ป๊าดคือสีงามแท้ สีสวยมากเลยน้ำนะ
มันจะมีไอ้ตัวนั่นใส่มีไอ้ ผงสีครามนะใส่ไว้ก่อน
อ๋อใช่แล้วนี่นะ
เออสีคราม
มีป่าบ่
เออ
อ๋อเอ็งบ่ได้เฮ็ดเกี่ยวใส่กัน
อืม
อ๋อบ่ได้เฮ็ดเกี่ยวใส่กันพี่น้อง โอ้ยปั๊มอันนี้เนาะ เอาให้ฝรั่งเบิ่ง โอ้มันก็ปั๊มเฮาธรรมดานี่แหละคุณน้าเนาะ
แล้วก็ให้โค้ง
อ๋อโอเคโอเค
อืม นี่เขาก็ต่อเข้าต้นมะพร้าวเนี่ย ต่อสายมาก็ต้นมะพร้าวเนี่ยมันก็ได้วิ่ง
อ๋อเบิ่ง เบิ่งอันนี้ก็ไปหาต้นมะพร้าวพี่น้อง <laughs> เอา
อืม
เบิ่งแน่น่ะเออแนวนี้คือน่ะ โอ้ข่อยไปสร้างข่อยละเมื่อยเว้ย อันนี้เป็นสวนประมาณ 2-3 เดือนเนาะจ้ะพี่น้องเพิ่นเอาลงเรียบร้อยเป็น หงเป่าซื้อนะจ้ะ
ฝรั่งในแดงไรเม็ด
อ๋อไร้เม็ดเลย
ในแดง
อืม จักต้นทางเบิดน่าอยู่นี่
200
200ต้นเนาะจ้ะเนาะ เป็น ฝรั่ง200ต้นหงเป่าซื้อไร้เม็ดเด้อพี่น้องใจแดงๆอ่ะแซ่บแซ่บบอกคุณน่ะ
ครับ
โอ้พุ่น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 ไปหามะพร้าวเสย
อืม อ่า
เดี๋ยวนี้คือแหม
อ่า
ได้ใส่ปุ๋ยบอกคุณน่ะหรือว่าขี้แพะอย่างเดียวเลย
มันมีตัวนั้นอยู่มีไอ้โดโลไมต์คือตัวปรับดินนะ
อ๋อมันมีตัวปรับดินบ่
เออแต่ยังมาทันได้ใส่เพราะร้อยเป็นอย่าง
เขาไอ้อย่างสีขาวๆนะที่ว่ามันอยู่ในใบอันนี้นะ
อ๋อไอ้นั่นมันเป็นไอ้ล้าขาว
เออลาขาวนะ
ล้าขาวมียาอยู่
อ๋อใส่ยา
เขาก็ตำไอ้นั่นละ ไอ้ยาสูบพวกไอ้
เอาผสมยาสูบ
เหล้าขาวเออแล้วก็
เหล้าขาว เหล้าขาวยาสูบ อ๋อฮดมันบอหรือฉีด
เออแล้วก็ไอ้ตัวไอ้สไลด์อย่างพวกนี้นะผสมแฟบ
อ๋อเอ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 อ
พ่น
อืม
ผ สมใส่ถังแล้วพ่น
อืม ผสมสันไลท์ผสมแฟบพ่นอ่ะพ่นเอามันบอกคุณน่า ป้าสอนมะพร้าวนะคือเขียวคักแท้
อืม
อ๋อใส่ขี้แพะแล้วคุณนาค่อยนะเหลืองเหลืองมะพร้าวค่อยนะ ค่อยนะมะพร้าวกับอัน กบแล้วอะนะ
เออ
กบเรียบร้อยแล้วเพราะว่า คือเราปลูกแล้วเราทิ้งไงคุณนะเราไม่ได้ทำอะไรไง เราปลูกแล้วเราทิ้งไง อืม อ่ะเบิ่งปั๊มเพิ่นพี่น้องเอาไปให้ฝรั่งเบิ่ง
เดี๋ยวล้อไอ้นั่นเข้าไปล้อรถเข้าไปได้ก่อนค่อยเอาขี้แพะออกมากับขี้หมู
อ๋อ
ขี้หมูป่านะที่เลี้ยงไว้
อืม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 อันนี้เป็นสวนข้างบ้านเพิ่นเนาะจ้ะเนาะพอดีเพิ่นเกษียณเพิ่นก็เลยได้มาเฮ็ดจ้ะ สบายสบายใช้ชีวิตสบายเนาะคุณน้าเนาะ คักอะลีอันนี้นะ แล้วอันนั้นน่ะเป็นถังอะไรคุณนะ
ของป้าครับ
อ๋อเขาไว้รดผัก
เออ อย่างแรงแล้วก็ออกกำลังกายแล้วป้า
แล้วพืชยังใช่นี่ขี้แพ้คือกัน
นี่ยังไม่ทันได้ใส่
มะพร้าวนี่นะ มะพร้าวนี่นะ
ยังไม่ทันได้ใส่
ยังบ่ได้ใส่ยังเลย
เออยังไม่ได้ใส่อย่างเลย
อ๋อ
ถ้าใส่ขี้แพะมันจะเขียวแบบตัวนั้นเลยล่ะเขียวแบบพวกนั้นนะเห็นไหม
อ๋อแต่ใส่ขี้แพ้มันจะเขียวแบบนั้น
เออ
อ๋อ
กระโตไอ้ละลายไอ้เห็น
เพิ่นใส่ขี้แพะเนาะพี่น้องเน้นๆก็คือใส่ขี้แพะนะจ๊ะ อันนี้พาชมสวน ฝรั่งหงเป่าหือไส้แดงไร้เม็ดนะจ๊ะเนาะ
หลวงพ่อสื่อ
หงเป่าสือ <laughs> หงเป่าหือ โอ้นี่นะ ฟังนั่นน่ะ มันใหญ่เนาะน่ะฟังนั่นน่ะใหญ่อีหลี
เห็น แล้วได้ใส่ขี้แพะเนี่ยตอนนี้
อ๋อเพิ่นใส่ขี้แพะแล้วตอนนี้ยังบ่ใส่ยังบ่เห็นหยังตอนนี้ยังบ่ได้ใส่หยัง
ไม่ได้ใส่เพราะไอ้ ช่วงฝนตกช่วงก่อน
ฝนตก รถไปขนขี้แพะไม่ได้ถนนขาด
ถนนขาด
<laughs> รอซ่อมถนนก่อนเพิ่นว่า <laughs> นี่พามาชมสวนคุณน้านะจ๊ะเนาะคุณน้าหมุนนะจ๊ะพิกัดอำเภอคำชะอีจังหวัดมุกดาหาร เอาคุณน้าปิดคลิปให้แน่บ๊ายบาย
บ๊ายบายสวัสดีครับ